แต่ว่านอกจากเรื่องเนื้อหาของ แผนนะคะข้อเสนอแผนจบสงคราม 20 ข้อแล้วเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งที่ผู้นำยูเครนพูดถึงเมื่อวานนะคะก็เป็นเรื่องของข้อเสนอจากฝ่ายสหรัฐให้มีการสร้างเขตปลอดทหารหรือ DMZ ขึ้นที่ดอนบาสเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของเขตเศรษฐกิจเสรีทำไมสหรัฐต้องเสนอเรื่องนี้ขึ้นมานะคะก็เพราะว่ามันเป็น เรื่องดินแดนมันเป็นประเด็นที่มันเป็นเหมือน จุด อุปสรรคใหญ่นะคะสำหรับการเจรจาหาทางจบสงครามอยู่ในตอนนี้รัสเซียเนี่ยต้องการที่จะควบคุมดอนบาสทั้งหมด ที่ผ่านมาก็เรียกร้องนะคะว่าให้ยูเครนต้องถอนทหารที่เหลือออกไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในดอนบาสสองแคว้นเนี่ย แคว้นลูฮันส์รัสเซียเนี่ยครอบครองนะคะควบคุมพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าที่โดเนสอีกแคว้นหนึ่งเนี่ยคือควบคุมพื้นที่ได้ราวๆ 75% นะคะอีก 25% เนี่ยฝ่ายยูเครนยังควบคุมพื้นที่ได้อยู่รัสเซียก็บอกให้ยูเครนเนี่ยถอนทหารออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งข้อเสนอล่าสุดจากฝ่ายสหรัฐที่ว่าให้ตั้ง DMZ เนี่ยเงื่อนไขมันก็คือยูเครนเนี่ยก็ต้องถอนทหารออกจากพื้นที่ที่เหลืออยู่ในการควบคุมของตัวเองส่วนรัสเซียก็ต้องถอนนะคะไม่เดินหน้าไม่รุกคืบเข้ามาเพื่อที่จะพยายามควบคุมทั้งดอนบาสทั้งหมดนะคะแล้วก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเขตปลอดทหารไป แล้วก็ยังมีการเสนอด้วยนะคะว่านอกจากพื้นที่ดอนบาสเนี่ยอีกพื้นที่ก็คือแถวๆรอบๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียที่ตอนนี้รัสเซียควบคุมอยู่แล้วก็ยูเครนเนี่ยพยายามจะยึดกลับเนี่ยก็เสนอว่าให้พื้นที่แถวๆนี้ให้มันกลายเป็น DMZ ให้กลายเป็นเขตปลอดทหารไปด้วย ประธานาธิบดีเซเลนสกี้อย่างที่บอกนะคะว่าดูจะเห็นด้วยกับแผนนี้แล้วก็บอกว่ายูเครนเนี่ยพร้อมที่จะถอนกำลังอาวุธหนักออกไปเป็นระยะทางจะเป็น5กิโลเมตร10กิโลเมตรหรือ40กิโลเมตรในพื้นที่ 25% ของแคว้นโดเนสที่ยูเครนยังควบคุมอยู่เพื่อที่จะให้ตั้ง DMZ ขึ้นมาแต่ว่ารัสเซียนะคะเงื่อนไขของเซเลนสกี้ก็คือรัสเซียเนี่ยก็ต้องถอนทหารออกไปในระยะที่เท่าๆกับที่ยูเครนทำด้วยแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้คือมันก็มีอยู่2ทางเลือกก็คือ 1 ทำสงครามต่อหรือไม่ก็คือต้องมาตัดสินใจเรื่องนี้แหละเรื่องของการตั้ง DMZ อย่างไรก็ตามในเรื่องของการตั้ง DMZ นะหากว่า2ฝ่ายตกลงกันได้ว่าจะทำให้ตรงนี้มันเป็นเขตปลอดทหารเนี่ยคือบรรดาผู้สังเกตการณ์นักวิเคราะห์หลายคนเขาก็มองว่ามันก็ยังมีความท้าทายต่อให้ตกลงกันได้ว่าโอเคถอนทหารออกไปแล้วตั้งตรงนี้ขึ้นมาเป็น DMZ เพราะว่ามันก็ยังขาดความชัดเจนนะคะว่าเขตเหล่านี้เนี่ยคือใครจะมาเป็นผู้บริหารจัดการควบคุมนะคะใครจะเป็นคนรักษากฎเพื่อไม่ให้สองฝ่ายเนี่ยคือ กลับมาเผชิญหน้ากลับมาปะทะกันอีกให้สองฝ่ายเนี่ยยินยอมนะคะเดินหน้าทำตามกฎที่ตั้งไว้ใครจะมากำกับดูแลตรงนี้แล้วก็จะแบ่งทรัพยากรในพื้นที่นี้อย่างไรอันนี้มันก็ล้วนเป็นประเด็นนะคะที่ต่อเนื่องมาว่าถ้าตกลงกันได้ว่าจะตั้ง DMZ เนี่ยจะเอาอย่างไรต่อนะคะในการบริหารจัดการแล้วก็ทำให้มันเกิดการรับรองให้ได้นะคะว่ามันจะไม่มีการปะทะกันเกิดขึ้นมาอีกอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ เนื่องจากว่าข้อเสนอนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีการเผยรายละเอียดในลักษณะดีเทลต่างๆนะเรื่องของการจัดการพื้นที่ใดๆหากว่ามันเกิดการตกลงตั้งขึ้นมาจริงๆออกมาในตอนนี้นะคะอันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่เช่นกันขณะที่มารีนามิรอนนักวิเคราะห์นะคะจาก King's College London เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีราเช่นกันนะคะบอกว่ายังมองไม่ออกว่าแผนนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ผลอย่างไรเพราะอะไรเธอมองว่าเพราะเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่ารัสเซียก็ต้องถอนทหารออกไปแต่นักวิเคราะห์คนนี้เขาก็ตั้งคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยเฉพาะหากว่าตอนนี้เนี่ยคือรัสเซียมองว่าตัวเองกำลังได้เปรียบในสมรภูมินะคะก็อาจจะไม่ยอมถอนทหารออกไปง่ายๆแต่ขณะเดียวกันนะคะเขาก็มองว่าการที่ยูเครนออกมาตอบรับในข้อเสนอนี้ให้ตั้ง DMZ เนี่ยก็อาจจะเป็นยุทธวิธีของยูเครนเพื่อส่งสัญญาณว่าตัวเองเนี่ยก็พร้อมประนีประนอมในเรื่องสันติภาพแล้วก็เป็นการโยนภาระทางการทูตให้ฝั่งรัสเซียเป็นฝ่ายตัดสินใจแทน ทั้งนี้ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของ DMZ นะคะเขตปลอดทหารจริงๆทั่วโลกมันก็มีอยู่หลายพื้นที่นะคะที่ได้ถูกกำหนดให้มันกลายเป็น DMZ เป็นเหมือน Buffer Zone เป็นเขตกันชนป้องกันการปะทะของสองประเทศที่เขามีความขัดแย้งกันนะคะหนึ่งใน DMZ ที่เราหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยนะคะก็คือเขตปลอดทหารนะ DMZ ที่บริเวณชายแดนนะระหว่างเกาหลีเหนือใต้ DMZ ตรงนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1953 นะคะหลังการหยุดยิงนะคะในสงครามเกาหลีระหว่างสองฝ่าย พื้นที่ DMZ ตรงนี้เนี่ยก็คือถูกแบ่งที่เส้นขนาน 38 นะคะระยะทางของมันเนี่ยเป็นระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตรเขตปลอดทหารเนี่ยมันคือเป็น buffer zone ระหว่าง2เกาหลีนะคะความกว้างนะคะในพื้นที่ DMZ ตรงนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 4 ตารางกิโลเมตรนั่นก็คือเขานับจากเส้น 38 เนี่ยคือขีดเส้น 38 แล้วขึ้นเหนือไป 2 กิโลเมตรทางฝั่งเหนือแล้วก็ 2 กิโลเมตรลงมาทางฝั่งใต้นะคะก็ครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่านอกจากไอตัว DMZ เนี่ยคือมันปลอดทหารแต่ว่าเขาก็บอกว่าพื้นที่รอบๆนะคะก็คือจะมีทหารประจำการอยู่จำนวนมากนะคะเป็นพื้นที่ที่มีกำลังทหารอยู่หนาแน่นมากที่สุดพื้นที่หนึ่งของโลกนะคะดังนั้นเนี่ยคือ มันก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่ถูกจับตามาตลอดนะคะว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่มันมีความตึงเครียดทางการทหารอยู่นะคะแล้วก็ทำให้ถูกจับตาถูกให้ความสนใจให้ความสำคัญนะคะเพราะถ้ามันจะเกิดการละเมิดนะคะในเรื่องของข้อตกลงเรื่องอะไรกันมาเนี่ยคือพื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่มันจะเกิดเป็นจุดปะทะขึ้นนะคะ ส่วนนอกจากที่เกาหลีที่คาบสมุทรเกาหลีแล้วเนี่ย DMZ อีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ที่ราบสูงโกลันนะคะถูกจัดตั้งโดย UN ภายหลังจากสงครามระหว่างอิสราเอลและซีเรียในปี 1974 แล้วก็มีการหยุดยิงระหว่าง2ประเทศ แต่ว่า DMZ นะคะที่ราบสูงโกลันเนี่ยคือมันก็มีประเด็นความขัดแย้งอยู่นะคะเพราะว่ามีความพยายามของอิสราเอลในการเข้ายึดครองนะคะพยายามที่จะรุกคืบเข้าไปในพื้นที่ส่วนที่เป็น DMZ ที่ราบสูงโกลันซึ่งมันก็หมายความว่าการเกิด DMZ เนี่ยคือในบางพื้นที่มันก็ประสบความสำเร็จในการป้องกันไม่ให้มันเกิดการเผชิญหน้าใหญ่ ขึ้นมานะคะอย่างเช่นที่คาบสมุทรเกาหลีนะคะก็ตรงนั้นมันไม่ตั้งแต่ 1953 ที่สงครามเกาหลีมันจบลงเพราะการ หยุดยิงนะคะไม่ใช่การสร้างไม่ได้มีการเซ็นสนธิสัญญาสันติภาพกันมาแต่ว่าเป็นการหยุดยิงเนี่ยแต่ใดๆคือหลังจากนั้นหลัง 1953 นะมันก็ไม่ได้เกิดการปะทะ กันขึ้นมาการเผชิญหน้าอย่างเต็มรูปแบบกันขึ้นมาระหว่างเกาหลีเหนือใต้นะคะก็มี DMZ เป็น buffer zone นะคะแต่ว่าในบางกรณีนะคะอย่างเช่นในกรณีที่ราบสูงโกลันเนี่ยมันก็ยังแสดงให้เห็นว่ามันก็มีความท้าทายในเรื่องของการบริหารจัดการการทำให้สองฝ่ายที่อยู่ในความขัดแย้งเนี่ยคือยอมรับทำตามกฎนะคะไม่ให้มันมีการละเมิดพื้นที่ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะประคองให้สันติภาพเนี่ยมันเดินต่อไปในระยะยาวได้มันก็มีความท้าทาย เช่นกันนะคะ คือจนถึงตอนนี้เนี่ยฝ่ายรัสเซียก็ยังไม่ได้บอกนะคะว่าจะเอาด้วยหรือ
Цели специальной военной операции, безусловно,
ไม่กับแผน 20 ข้อฉบับล่าสุดที่ปรับแก้แล้วก็เสนอกลับไปจากฝั่งสหรัฐนะคะแต่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าปูตินเนี่ยได้รับทราบแผนนี้แล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
предпочитали сделать это Конечно же,
ฝ่ายรัสเซียก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาการวิเคราะห์ข้อเสนอนะคะที่ได้รับกลับมาจากฝั่งสหรัฐ
зарубежные разговора добьется освобождения своих.
ขณะเดียวกันนะในเรื่องดินแดนที่มันยังเป็นปมอยู่เนี่ยล่าสุดมันมีรายงานจากสื่อรัสเซียนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยคือได้ไปกล่าวนะคะกับบรรดานักธุรกิจว่าเขาเนี่ยอาจจะเปิดกว้างในเรื่องสำหรับเรื่องของการแลกเปลี่ยนดินแดนบางพื้นที่ในยูเครนที่รัสเซียเนี่ย ไปควบคุมอยู่นะคะจะมีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้แลกเปลี่ยนดินแดนเนี่ยแต่พื้นที่ที่ยังเป็นหัวใจสำคัญแล้วดูเหมือนว่าปูตินจะไม่ยอมนะคะก็คือพื้นที่ดอนบาสที่ปูตินยังยืนยันนะคะว่าจะเอาทั้งดอนบาสให้ได้ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าความพยายามนะในการที่จะเดินหน้าหาทางจบสงครามยูเครนเนี่ยยังดำเนินอยู่แต่ว่าแน่นอนนะในความพยายามที่จะจบสงครามเนี่ยคือมันก็มีอีกตัวแสดงหนึ่งอย่างยุโรปเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะไป เข้าไปร่วมนะส่งเสียงในการที่จะให้มันมีเงื่อนไข ที่ฝั่งยุโรปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอเคด้วยยูเครนก็จะรู้สึกโอเคด้วยก็คือไปเป็นเหมือนเป็นพันธมิตรกับยูเครนนะในการต่อรองกับฝ่ายสหรัฐกับรัสเซียในการที่จะกำหนดเงื่อนไขในการจบสงครามขึ้นมาแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะคะในขณะที่กระบวนการสันติภาพที่เกี่ยวกับยูเครนเนี่ยมันดำเนินไปนะอีกด้านในยุโรปเนี่ยสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างยุโรปกับรัสเซียเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ดูจะไม่ได้ลดลงนะคะล่าสุดเนี่ยโปแลนด์บอกนะคะว่า ต้องส่งเครื่องบินของตัวเองนะเครื่องบินทหารของตัวเองขึ้นไปสกัดเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียที่บินเข้าใกล้น่านฟ้าของโปแลนด์ค่ะ โดยกองทัพโปแลนด์ส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นสกัดกั้นนะคะแล้วก็ระบุอัตลักษณ์เครื่องบินสอดแนมของรัสเซียที่บินเข้าใกล้เขตน่านฟ้าเหนือทะเลบอลติกก่อนที่จะทำการคุ้มกันนะคะนำเครื่องนั้นเนี่ยออกไปจากเขตความรับผิดชอบค่ะ ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่บรรดาประเทศในยุโรปโดยเฉพาะยุโรปตะวันออกนะคะประเทศสมาชิกนาโต้เนี่ยเผชิญกับเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะความพยายามในการรุกล้ำน่านฟ้าเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเอสโตเนียนะคะก็ออกมาบอกว่าเผชิญกับเหตุการณ์ที่เครื่องบินทหารรัสเซียลุกล้ำน่านฟ้านานถึง12นาทีแล้วก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มันไล่เลี่ยนะคะไม่นานหลังจากที่โปแลนด์ก็บอกว่าถูกโดรนรัสเซีย20ลำเนี่ยบินเข้าน่านฟ้าก็เลยทำให้หลายๆประเทศเนี่ยคือต้องยกระดับการเฝ้าระวังขั้นสูง ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับโปแลนด์เนี่ยนะคะคือนอกจากมีเรื่องของเครื่องบินนะที่ฝั่งโปแลนด์ส่งเครื่องบินของตัวเองเนี่ยเข้าไปสกัดนะคะก็ยังมีเรื่องของการเจอ วัตถุปริศนาจำนวนมากเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในโปแลนด์ด้วยนะคะมาจากพรมแดนจากฝั่งเบลารุส โดยเบื้องต้นนะคะสามารถระบุได้ว่าเป็นบอลลูนที่ลักลอบขนสินค้าเถื่อนจำนวน4รายการด้วยกันสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติโปแลนด์เนี่ยประเมินค่ะว่าการลุกล้ำน่านฟ้าเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของการค้าของเถื่อนตามปกติแต่ว่ามันชัดเจนว่ามันเป็นการยั่วยุแล้วก็การพรางตัวภายใต้ปฏิบัติการลักลอบขนของเถื่อนเพื่อที่จะทดสอบการตอบโต้ของเจ้าหน้าที่ โดยบอกว่ายุทธวิธีก่อกวนในลักษณะนี้เนี่ยคือมันก็เคยสร้างความวุ่นวายมาแล้วในหลายๆประเทศนะคะในยุโรปอย่างเช่นกรณีของลิทัวเนียเนี่ยคือ มีการสั่งปิดสนามบินวิลนีอุสนะคะโดยทางการลิทัวเนียเนี่ยประณามว่ามันคือการโจมตีแบบไฮบริดนะคะโจมตีแบบลูกผสม จากเบลารุสซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียแล้วก็บอกว่าวัตถุประสงค์ในการดำเนินการแบบนี้เนี่ยคือมันก็มีความตั้งใจที่จะสร้างความปั่นป่วนนะสร้างความหวาดกลัวทำลายความมั่นคงแต่ว่าฝ่ายเบลารุสนะคะในกรณีของลิทัวเนียเนี่ยเบลารุสก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จากสถานการณ์ที่ทวีความตึงเครียดมากขึ้นเนี่ยนะคะทางกองทัพโปแลนด์เนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศปิดน่านฟ้าบางส่วนทางตะวันออกเฉียงเหนือ ในภูมิภาคปอตลาเชนะคะซึ่งติดกับพรมแดนเบลารุสเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของเครื่องบินพลเรือนแล้วก็เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงค่ะ นี่ก็เป็นสถานการณ์นะคะในยุโรปนะความตึงเครียดระหว่างยุโรปกับรัสเซียนะยุโรปก็หลายประเทศนะคะที่เจอเหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่บอกว่ามันเป็นการรุกล้ำน่านฟ้าแล้วก็บอกว่ารัสเซียเนี่ยอยู่เบื้องหลังแต่ฝ่ายรัสเซียเขาก็ปฏิเสธมาตลอดนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะกับเหตุการณ์เหล่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดมันก็สะท้อนให้เห็นนะความตึงเครียดความไม่ไว้วางใจนะคะต่อกันและกันความเป็นศัตรูต่อกันและกันเนี่ยที่มันดูจะครุกรุ่นทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในยุโรปที่มันก็ดำเนินไปนะคะพร้อมๆกับที่สงครามในยูเครนก็ยังดำเนินอยู่แล้วก็มีความพยายามที่จะหาทางจบสงครามในยูเครนโดยที่มีบรรดาพันธมิตรยุโรปเนี่ยคือเข้าไปร่วมในการต่อรองนะคะเพื่อที่จะหาเงื่อนไขที่ฝ่ายยุโรปฝ่ายยูเครนรู้สึกว่ายอมรับได้นะคะกระบวนการเหล่านี้มันดำเนินอยู่แล้วมันก็เกิดขึ้นพร้อมๆกับเหตุการณ์ความปั่นป่วนหลายอย่างที่เราได้หยิบมารายงานนะคะ